สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง <laughs> นอน ไปไล่แน่ไปไล่แน่หมามานั่นมันสิกินนี่นั่นเด้กะโตจากที่ไป
เฮ้ย เอ้ย
เพื่อน บุญมากะกลับมามานอนสักพักหนึ่งก็หิวข้าว แม่เสี่ยวกับลิจีกำลังไปตำบักถั่วพี่น้องข่อยมีหยังสิมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง
ไป เบิ่งอีหยัง
เบิ่งผัวผัวผัวเก่าแม่เสี่ยว ผัวเก่าแม่เสี่ยว ข่อยก็เพิ่งเห็นได้หล่อเด้อพี่น้องหล่อสมกับที่แม่เสี่ยวแบบ สิเป็นสิตายนำมันแหละแบบคิดฮอดจังซี่นะ นี่นี่นี่เบิ่ง เจ้าเคยเห็นยัง
เออ
<laughs> นี่ เจ้าเห็นบ่นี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 ่ ผัวแม่เสี่ยวผัวเก่าแม่เสี่ยว <laughs>
ไม่หูจัก ไม่หูจัก
แม่เสี่ยวเพิ่นบอกว่า เจ้าฮู้บ่ ตัวจริงตัวจริงรอแม่นบ่รอแฮงเขาว่าได้ยินเขาบอกว่ารอได้เขาว่า
ลูกก็ยังเองจะโตนี่
แม่นบ่
แล้วผัน
<laughs> ฟันว่าจังใด บ่แม่น
ชื่อมันนั่นชื่อผัน
แม่เสี่ยว <laughs> สื่อเพื่อเรา มีอะไรอีหยังวะ เมเซียวบอกว่าเมเซียวบอกว่าเขาไปเอาผัวอยู่ทางบ้านเอ้ยเขาไปเอาเมียเขาไปเอาเมียทางบ้านข่อยบ่เมเซียว <laughs> ได้ลูกผู้หนึ่งผัวคนนี้แหละเอากันเก่าปี นี่นี่ เออเพิ่นสิให้ <laughs> เอากันเก่าปีแต่บ่ได้ลูกกับเขาบัดเขาไปเอาเมียบัดเขาไปเอาเมียใหม่หนึ่งปีบัดเขาได้ลูกผู้หนึ่ง <laughs> อุกใจเมเซียว นี่มันเจ้ามันเจ้าว่ารอบ่รอได้นี่ ว่าเมเซียวรอได้ข่อยว่ากันรอได้ล่ะ <laughs> เมสซี่โอ้ยมือเข้าไปเมเซียวไห้จนสิเป็นสิตายเขาว่า ให้ว่าสันเพิ่น กินฮอดไปเบิ่งลิสีตำหมักทั่วกัน จังว่าเป็นคนหูผู้ดี เมียก็ได้ พวกว่าหิวข้าวก็มาตำหมักถั่ว ที่จริงๆก็รอสวัสดิ์ รอสวัสดิ์นี่เอาหมากแตงหมูมาให้ ลิซี่ เงยหนังหนามาแน่ อย่าก้มหลายเห็นว่างามก็ได้
ตอนหน้ากล้องทำท่าย่องเมีย
<laughs>
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เห็นว่างามก็ได้อย่าก้มใส่ละ
สวัสดีรอบแรงๆค่ะ
<laughs> จักโมงแล้วนี่สิห้าโมงละ
สี่โมง
เอ้ยสิสี่โมงสี่โมงแล้ว ตอนแรกก็ว่าสิกลับนั่นแหละ
ตำถั่ว
แต่ว่ารอสวัสดิ์
ตำถั่วให้ตุ้ยๆกินก่อน
รอสวัสดิ์มาก็เลยมาตำถั่วพากันหิวข้าวอยากกินข้าว
อืมเค็ม
ก็สิเมื่อเตรียมตรงเตรียมโตเก็บเสื้อผงเสื้อผ้า เก็บและอุปกรณ์อุปกรณ์อิหยังเครื่องใช้
ตัวนี้ว่ะ
สิไปบ้านบ่าวน้ำมื้ออื่นนี่
ก่อนนี้ค่ะ
<laughs> ห่วยยาสีฟงสีฟันแต่ว่า เก็บจะหน่อยไปฮอด
ปลาแดกเขาจะมากินแรงเถอะเฮ้ย
สิว่า
ปลาแดกผุ่งเบิดด้วยเนาะเขาลืม
แซ่บบ่
อืมเสร็จแล้วเนี่ย
เสี่ยวเจ้าอย่าลืมเด้อ ยาสีฟงสีฟันหยังเก็บเอา
สวัสดีจ้า จ้า
เออ
ไปอยากคือว่า
กระโปรงด้งกระโปรงแดง เอฟ ซี บอกว่ากระโปรงแดงก็อย่าลืม
ไปไปไปตามมีแห้งอยากคือว่าน้ำพัวไปนี่แหละเนาะ ไปพันเมื่อยเขาเสิร์ฟเตอร์อยู่ให้กระโตกตัวนี้
<laughs> ถ้า ไปผัดสิ ไปฮอดผัดสิได้ผัว
กระโตกตัวนั้นอยู่ลุม
อ๋อ
ผัดสิได้ผัวผู้ไทยมาอีกแล้วแม่เสี่ยว
อุ้ยก็ได้พัวเบาน้ำนี่สิบ่มาแต่อยู่ครัวหอยหาปูหาปลาเห็ดปลาแดกนี่น้องนายกะสิมา
<laughs>
โอ้ยบ่
โพดโพ
โอ้ยดอกไม้ไปกินแล้วจะมันเอามือ
ไปไปลงไปนั่งโคกกินกันอยู่
อ๋อพี่น้อง
อันนี้ลาบปลาดุกค่ะ
ไปกินนำกันนะครับ ไหนมีหลับไปดูน้ำหมอ
แต่ลาบปลาดุกอะไรผัวมันบนที่แตก
หลังทั่วไปกินเลย
เจ้าในอุตส่าห์ตื่นมาย่านผัวไม่ได้กิน
<laughs> เจ็บไหม
เจอปลาดุกมาละใครก็อยากโว้ยกูเบิดอารมณ์เลย
ล้างทั่วก่อน
กูจนบ่อยากเฮ็ดข้าวข้าวให้กิน
ไปตามไปกินนำกันนะพี่น้องเด้อ
เอามามามาถ้าได้เมื่อดอกค่ะขาสาวันพี่น้องเอ้ย
สาวสวรรค์มาละเมื่อเลย
สาวันว่าจะเอาบักแตงโมมาให้เอากันนั่นยังกัน เป็นมาอีเจ้ากะเคยเป็นมัน
อืม ปลาแดกกับแบบ กิน
มันมา
เขามาจ่องมาเลย
มันมาตอมหอยเน่านี่ ลูกใดมันเน่านี่นะ
เน่ารีบเฮ้ย
สรุปมันมิ้นหอยแม่นบ่
อืม
มันเน่ามันก็ถีบโลด
โอ้ยหน่อแมงวันเอ้ย
หอยอีตี้บาโดหอยอีตี้
อืมแม่เสี่ยว ข้อยก็ว่ามิ้นอีหยังมิ้นหมักหอยเอาไปนะมันมาต้อมหมักหอยนั่นแหละ
ไปเบาะมาเอาไปถิ่มกับทองกับมันเบิดนี้
อะ
มันกระตุกกันน้อยนะอืมมันเหม็นอะไรนะสู
แก แกงปลาสลาม
ลูกใดที่มันเหม็นน่ะ
บ่แม่นเน่าเบิดกูหัวบ่เฮ้ย
อืม ถ้าต้มมาได้พี่นะ
โอ้อีเมต้องไม่ทำยัง
บ่ฮู้ไผแม่ต้มมาเช้า
บ้า หอยนี่มันสิกินได้บ่เฮ้ย
เอามาจากมือหอยอ่ะ
ครับ
อืม
อย่าว่าได้ตั้งแต่เขาบุญบ้านเฮาเข้ามาแต่ตัดอ้อยนะ
ดื่มหลังมือ
บักที่แม่นบักอ้ายเอามาค่ะดา
ไปล้าง ไปเด้อพี่น้องไปล้างมือครับ
อืม
คอยพูดอ้ายเอามาแล้วค่ะดา
หอยไปเอามา
อ้าย
ไปเจ้า
อ้ายอ้ายอ้ายผู้บ่าว
โอ้ยเฮ้ย หอยนะบ่ได้ตาย อยากมาเน่าแต่
คือมิ้นแต่ไม่เสี่ยว
หากเม่นอย่าคือ
สวัสดีจ้าไม่ได้กินข้าวพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน
โอ้ยมันเน่าคู่หัวเฮ้ย
อืมเอาไปนะกูเหม็นเด้ มึงจะกินจะเผา
มากินห้อยปากกว้างนะจ้า
บ่ได้หอยเน่านะ
กินหอยหอยเน่า น้องไม้จะต้มหรือว่าเขาบ่ได้ต้มเลยนะ
ข้าวต้มยี่แม่ดูข้าวต้ม แม่ต้มใส่รสบไดเลือก
เมเซียวรอไปกินบ้านเบ้าน้ำพุ่น
ไปไป มันมีหอยเน่าตัวนึงแล้วมันต้มแล้วมันอันนั้นกันนะ
เม่นก็อยาก อยากเม่นกว่าตดข่อยกู
ว้าวอีหลี
หากแต่ว่ากินข้าวแรกจะค่อยสิกิน
ตด
ป้าเขายัง
เน่าข่อยก็บ่ยอม
เขาเอิ้นหยังวะตดเมเซียวกับอีนันกับซีมาโลสันยังบ่หมิ่น
ข่อยแต่ว่าข่อยสิกินกินแล้วเนี่ยตดข่อยเม่นอยู่ข่อยก็สิกินแล้วมันตดเม่นอีกเออเฮ้ยเมื่อคืนนี้นั่น
กินแน่กินข้าวกินน้ำแน่บ่มีแต่นอนโซมอยู่ก็สิอุกอ้างทางใจเฮ็ดหยังเขาไปเขาก็มา
ตื่นมา ตื่นมากับ
เฮ้ย
หื
ตาตูบตาโต
เมื่อคืนนี้นั่นตดเม่นก็แม่มาขี่รถอายัดตายอยู่
มามึงอย่าว่าสดมันหัน
โอ้ยลืมของเขา <laughs>
เออ
เขาจะมาบอกของแค้นเงินพี่เอ๋ยเอาให้แต่ไปผูกแค้นเขา
ผู้แค้นใช้อีกเลย
หืม
เขาคิดว่าบอกมึงเนี้ย
เขาคือรถมาบอกว่าเงินน่ะ
บ่บ่ผู้เฮียนกินดอกชิ้นห่างกินชิ้นห่างนะ บ่ กินชิ้นห่างบ่เอ๊ะ
อืม
กินชิ้นห่างก็ยังผู้เฮียน กระดูกบ่สับหาปานนี้
บอกผู้เห็นไอ้พลอยแหละ
เออบ่แล้ว
อืม บอกให้ใครเลย
เออ เมื่อวานเนี่ยเลยเพิ่งเริ่มมาบ่นั้น
ไอ้พลอยเลยแบบว่า
บ่วานเนี่ยลูก หึ บ่วานเนี่ยลูกได้ไหม
เขาจะเอามีป้ายเลย
ไข่แน่
โอ้ย ไม่
ถูกใจทำ
หึนแมงวันดีๆเนาะ
แมงวันเนาะ
โตเฮากลัวอยู่
บูดบ่เคยแกงปลานะ
แมงวันหัว
สวัสดีจ้ามาได้กินข้าวพี่น้อยพี่ทุกผู้ทุกคนจ้า
ไม่พูดจ้ะ โอ้
ข้าวน้องไม้นี่อยากคือข้าวเปลี่ยนเนาะ
ย แม่นมันมันคือขับมันมุนบ่
หลานน่ะชี้เขาเด้อ
มันเหี่ยว
เบรกขอเขาก่อนชี้เขานั้น
เออ ลงซี่หน่อยบนเขาบทถามนะเฮ้ย
อืม
อืม
ลงซี่หน่อยบทถามบททวงพูดมีได้ เดี๋ยวกัน พันพันนังครบโหลดยังมันตายแล้วที่
บ้านเขา บ้านเขาสิบ่แตกตื่นบ่ล่ะแม่เสี่ยว
พอเสียเอาไปทางกูน้องไม้
บ่แม่เสี่ยว
ตื่นใหญ่ก็ตื่นเขาก็อดเอา
ไว้จุดเตรียมเสื้อผ้าไปจักสุดว่ะ
บลายดอกแมน
เอาหลายๆสุดเด้อ
เอาสามชุด
หาว่าบางหาได้พัวญี่ปุ่นกันให้พัวซื้อให้
นี่ เนี่ย
จะเอาไปจักสามที่สุดนี่แหละ
จุด คันสิเว้าว่าจุดประสงค์ก็คือ สิไปสิไปอยากได้ผัวผู้ไทยทางพู้นอีกแล้ว
จ้าของแนว
คือบ่ซื้อเพื่อไปเลยจ้ะเพื่อว่า
ค่อยกัน
ไม่เกี่ยวกัน
มา
ขันมานก็ซื้อเอาแต่ว่าขันมาเพื่อว่ามานโพซ้ำเสือเออ
โอ้ขั้นมาไก่พัวซื้อให้จะไปยังไรชุด
<laughs>
มันหนักกระเป๋าเนาะ
โอ้ยมันเหลือถ้วยดิ
อืมว่างนะอือนี่
อุ้ยแมงวันอยู่หึนเด้ มา
ไปไก่พัวซื้อให้ติ
เธอว่าได้ผัวก็ว่าเป็นคือบ่าวน้ำอยู่
เนาะ
<laughs>
วิชาจุดนะจู
ได้ ได้ผัวก็ได้ผัวทั้งแบบของกินบ่อึดบ่อึดตายอยากคือกันเนาะอืม
แต่ว่าบ่เอาเลยผัวเฒ่าซะบ่เอาได้
เอาอีกเลย
ฉันเคยได้ผัวน้อยเลย
<laughs> อืม
อืม
<laughs> อยากได้ผัวน้อย
ผัวฉันน้อยก็พอเสียอีกจ้า
อืม ว้า
ใช้ใช้ใช้ผัวเบิ่ง
อืม
ผัวเก่านั่ง
ข้อยโซ ข้อยข้อยบ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วข้อยให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้ว
ผัวนั่งนั่งน้ำหอดเฮือนค่ะนั่งไปง่ายงัดเฮือนเขาเลย
<laughs> ความรักส่ำใด
มื่อนี้ก็ลงไปกัดเจวึงยังจุใจขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้า ไอ้ผัวซันตะกี้เฮ้ยมันก็
<laughs>
นั่งอยากไปท่วงผัวคืนนะสัน
ผู้บ่าวเสื้อสีดำอะพี่น้อง
ก่อนเลยพัวก่อนก่อนนั่งวุ่นจะเอากับพัวซันก่อนค่ะถ้าเอาไปเลี่ยมก่อนมันจังได้กินค่ะไปแล้วมันก็ว่า
แสดงว่ามดบ้านเนี่ยผ่านมึงก่อนมึงซิมเบิ่งมด
อ่า
<laughs>
แต่ละคนอีกกรรมได้กินน้ำลังสันค่ะตอนอีกกรรมกินมือได้สั้นบอกกินค่ะ ก็
<laughs> ดูไปได้ก่อนไผ <laughs>
แล้วบ้านคนแรมก่อนแต่ที่จำมันท่านได้มาเที่ยวแล้วนี่
เติมมือให้
ใบจำมากข่อยก็บ่ฮู้ดอกว่ามันมากข่อยบ่จับมันเข้าบ้านเพราะว่ามันย่างเข้ามา
อืม
มันย่างมาทางโรงเรียนทางไปเรา ข่อยไก่ลงไปข่อยเห็นแต่เครื่องแอร์มันก็ชื่อส่งขาบ้านมันมันขึ้นเพื่อนเขา
เจ้าสิซ้ำล่ะ
เพื่อนเขาทางขึ้นตั้งตารางมาได้กระไดตั้งตารางให้แต่ส่งขาบ้านมันเพิ่งว่าเพิ่งว่าข่อยว่าอีตามนี่ยากแบบแม่นอะไร
สิมีไผทอเพิ่นเด้อบ้านนาหวานี่เด้ออืม
จ้า
แม่เสี่ยว
ใช่นะพานนางเบิด
อ่าธรรมดาเด้อแม่เสี่ยวข้อย
ผู้ใจน้อยผู้ใจใหญ่ผู้
จ้า
คนที่อยู่ในรูปบ่ที่ไปขุดหัวมันมื้อน่ะบ่ว่าส่ำหัวมันหั้น
บออันนี้คนหนึ่งอีก
คนละคนที่ไหน
โพดโพโอ้ยข้อยเชื่อเลยแม่เสี่ยวข้อยเออ
มีคนหนึ่งอีก
อืม
จิแม่นหลายคน
เอาผู้ เอาผู้ไปเกิดกินท่านกับผู้หนึ่งอีก
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนละคน
อืม
อันนี้บอซ้ำหัวมันแต่แบบว่าพอเที่ยว
มาแล้วบ่
สวรรค์สาวหลังมาแล้ว
อันนี้บอซ้ำหัวมันแต่แบบว่าลืมบ่ได้ตัวเนี้ย
ตะวันมาแล้ว
มันก็ดีหลาย ไปซ้ายนี่ให้ไปเอามันไปกัน
มาเด้อมาเด้อ
อืม
อยากตามบักงิ้ว
ตามมักทั่ว
มากินข้าวก็จะกิน
มาก็สิตามมากินก็สิตามมากินมา
มา
อะไรนะ
อยากไปอยากตำมักงิ้ว
เออมามามา
เมื่อว่าเจ้าบ่อยากกินสีมือกับบ่แซ่บก็ลิซี่บ่
คอยบ่ได้เคยตำเด้อมักงิ้วเด้อ
มาเอาแม่พี่อ่ายเอ้ย
ไปไหมไปไหมไปเอา
ย่อยแม่
ไปเอา
ว่าสิตามใส่บนศพจะกี่บ่ได้เบงโลด
สวรรค์ ไปเอาต้มหัวนะหัวตะกร้าไว้ว่าให้เจ้าได้นะ
โอ้ยเน่าวันเอ้ย
เอา
เดี๋ยวตัวไปกินฮอดห้อยบูด
เม็นเน่าอยู่หึ่งหึ่งอยู่มากินข้าว
ห้อยแล้วก็เหม็นก็ต้นไปอีก
หอยครัวบอก
อืม
หอย
ปี๊บยัง
โซลี
เกี่ยวมา
จะมากระดอกกระเดียแท้
เหม็นก็ตดอีก
เมามาเมื่อสวนบอกคะนี่นะ
หมักแตงโมกระสอบหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้นะบได้แป้วส่วน
จัก
มามา
นะจ๊ะ
หน่อยนี่
กินข้าวกินข้าว
เซิร์ฟเซิร์ฟ
อืม
ข้าวมา
กิน ไปสิถากินนั่นแหละ
อันนี้จากจากใครคะเนี่ย
จากเอื้อยจ้าอยู่เมกา
อ๋อ
เอื้อยจากลาวันเนาะ
ขอบคุณหญิงเอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณค่
สบายดีเด้อพี่น้อง
หลายๆเด้
ะ
อ
ขอบคุณว่าหลานด้วยครับ
ขอบคุณน้องวันน้องรักด้วยค่ะมา
จ้าป้า
กินข้าวเลยไหม
กินข้าว
เขาเอิ้นกินข้าวหยัง
กินเลย
เอาของหวาน
ข้าวคืออยากย้ำได้อยากกินบ่ได้มีเวลา
อุ้ยขอบใจเด้อ ป้าแดงอ่อย
ยับเข้าไปเจ้าอยู่ทั้งหน้าจอคนจะไปทั้งหลัง
ที่เอาอ้อยให้นะบ่แม่นหยังดอกเห็นเป็นสร้าง
พ่อให้คุณชา
เห็นลูกสร้างมาแล้วก็ยื่นอ้อยให้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยที่ ได้แตงโมมาฝากจ้า
จ้า
จะคือบอกว่าเปียกมันนั่งคอยที่คุบเอา
โอ้ย โพดโพดมาแป๊บแล้วก็ยังโซ่อยู่บ่แม่นโซ่ย้อนลงมาเลยน้องไม้สิเอาดีบ่เออ
บอกขึ้นไปแล้วบอกในเด้อจะว่าเราเช้าบ่จัก
เต็ม เต็มปากเต็มคำเมเซียว
บ่ได้บ่เอื้อจะเอาบ่นั่นแป๊บอยู่เลย
<laughs>
อ่างทางใจเด้
อร่อย
จะจะให้บ่าวแป๊บผ่านมาทางนี้เด้อบอกแล้วเนี่ยถ้าเราผ่านมาน่ะ
นางแหง
เออ
บ่สำบายอยู่
มื้อเช้านี่
ให้บ่าวแป๊บ
พอ
เขาว่าว่า
ระวังอืม
นั่นแล้วเอื้อยเพิ่นบอกว่าบ่ชวนบ่าวแป๊บสาวันเป็นบ้านเบาน้ำแน่
<laughs>
อืม
ช่วงนี้ยันเพิ่นยุ่งเพิ่นไปอีกสาวันก็สิบุญบ้านบ่าวแป๊บก็บ่ค่อยสำบายว่ะ
แป๊บไปนำบ่ได้ดอกพี่น้องมันยังบ่ทันเซา มื้อนี้ก็บ่ได้เห็นหน้าเบิดมื้อเบิดเว้นเด้อ
ขนาดบ่เศร้าน้องไม้ก็ยังสิเอา โอ้
เนาะเอาเอากับน้องไม้แล้วจะมาเซาหรอบ่เจ้า
พยา แต่ว่า
สุดจะสิพากันไปจังมื้อ
สองสามมื้อสิลงมาทำบุญนะให้ปัง
เออมาทัน
ก็อยากว่าอยากถือคู่กันอยู่ได้เนาะกับบ่าวแป๊บเออ
แสดงว่าลงมาสิบ่ได้แวะเฮือน <laughs> อุ้ยหาลงมาก็สิบ่
อืมได้แน่แต่ว่าที่หกที่เจ็ดถูกเก้าเจ็ดตัวนะ
มันสิบ่ข้ามบ่
ทำเมื่อไหร่
เช้าเจ็ดก็สั่งก็ลงมาก่อน
อืมแล้วแต่
กันบ่ฮอดวันที่เช้าเจ็ดอะ
โอกาสหน้าผู้ใดสิไปนำบ่เอื้อเราส่วนอยู่
อืม
เนาะไปไล่คนก็เป็นตาไปอยู่
พอเสียว่าสาวันอยากกินตำมังงี้มาโลกเขาสิตำเลยซอยม้อยซอยม้อยที่ตะเวนจะตกอะไรเงี้ย
อืมอยากไปอยากตำมักงิ้วมา
อยาก อดีตอยากส่งเสมอแล้ว
มีที่ว่าเอ้ามันกินได้เหรอมันบอก
<laughs> ได้
เกิดมาไม่เคยกิน
เอามดแดงใส่เอาหยังใส่
อยู่ทางลาวเขาก็
โคตรแดง
เพื่อเอามาเกลือเจีย
กินกันแซ่บ
บ่เคยบ่เคย
เอามดแดง
ตำใส่มดแดง
หือหรือเอามดแดงเปล่า
แล้วแต่มดแดงอะไรก็กินได้หมด
ตำใส่มดแดงเหรอฉันน่ะ
อาลีบอก มันเหนียวมันก้อนตรงมันเหนียวเหรอ
เป็นเปิด
อืมข้างก้นต้นอยู่ในกลมมาเงียวนั่น
เอาเอามาใส่หรอนะ
เออ
อืมหัวเที่ยวนะ
มันกินน้ำเงี้ยว
<laughs>
เอาไปอ่างแล้วก็ยังกูไปกินนะ
มันกินมันกินขี้หมูอิชิมาโลจันเฮ้ย
เดี๋ยวพากันกินข้าวแรงบ่นี่นะ
มันลงมาบ่
บอแล้ว
เขาอยาก
เผาเลยเพศอันนี้นะจังน้อยเขาแรกจะกินอีก ไม่เลยไม่เลย
สวัสดีว่าสอนกินเก่งแล้วมาพอใจจุยๆอย่างสอน
กินอ้อยนี่กระเบิดเจ็ดลำนี่นี่เอาถือมาน้ำนี่สิว่ายังไปให้เขาไปไปญาติพัวเก้าคืนกับเขาบ่ให้โอ้
ไป ไปเยาเราอยากได้ผัวเก่าขึ้นเที่ยวไปจ้าอาจจะอ้อยไอ้ใบ
มาจากลำ
จนที่มดชวน
ก่อนหนึ่ง
โอ้ยก่อตัวนั้นมดช่องก่อตัวนี้มดสามห้า
<laughs>
โอ้
เนี่ยว่าไม่ต้นก่อนจะเป็นห้อยเงาลองมา
มาแล้วพอว่าจงให้หมู
ใช่ปะ
ช่วงนั้น
เขาคือจบ
น้องวันนี่เป็น Delivery บอกเขาเอิ้นหยังเป็นแก๊ป
เป็นแก๊ปเป็นไรเดอร์ส่งของ
อืมไรเดอร์
แก๊ปฟู้ด
มาเถอะนาค่ะเอาเปาแป๊บมันแน่
กับน้องวันโอ้ยน้องวันผ่านน้องรักมาเนี่ย
น้องไม้พ่อได้ อมยิ้มแน่โอ้
ขนาดอันบอกแต่ซื้อแล้วก็ยังยิ้มบ่เศร้าเลย
อืม ข้าถือข้าอยากถือคู่อยู่ได้นะเฮ้ย
ข้าว ข้าวผัดไห่ เอิ้นกับเบ้าปาก
เอาไปยัง
เขาสิไปบ้านเบ้าเอื้อเบ้านำไปคอยเพื่ออะไร
เฮาเอิ้นจั่งใดก็บ่ปากมื้อเช้านี้
อยากไปนำบ่
น้ำตาซึมจนตาตูบเห็นบ่ตายังบ่ทันเซาตูบซ้ำ
พ่อยกินฮอตเอยซีบ่
โอ้
ไปอยู่เอาสิเนาะโอเค
แต่แต่บ่กินฮอดกับบ่ปันได้ดอกเขาจะเอาบาแป๊บลงมาให้หนานะ ก็ยังสิมีแห้งอยู่
<laughs>
เจ้าก็อยู่ซอยเวียกเขานี่งานนี่คือ
อืม
บ่เป็นตาย้านหลายเนาะบ่
มือไหนจ้ะ
คำหนึ่ง
เป็นตา บ่เป็นตาอีนั่น
อ๋อ มึงมาถามเยอะเนาะ
บ่แป๊บลงมาแล้วล็อกโซ่บ่แป๊บล็อกโซ่ขาบ่ใส่ขาบ่แป๊บไว้เฮ็ดจั่งใด
หากแต่ว่าเขาจะผูกมือเพ่งบ่ไหมมือคำหนึ่งไปช่วงบ่เรื่องไม่ได้เออมือคำหนึ่ง
เมื่อคำหนึ่ง
คุกแคนไผ
บาวพลอย
คิดว่าเบาสมปองเออ
บาวสมปอกกับคำหนึ่งเอ
แล้วสิเอาอีก
อ
อกหักเด้
บาวสมปอกกับมือคำ
ใช่
ผู้บ่าวเก้าเขาเด้อค่ะ
หนึ่ง เออ
ใช่
บาวสมปอก
ฮะเบา
บ้า
หันก้า
ปอง
ป่องกับบ้าอันพลอยนะมือเดียวกัน
บาวหันขานเฮ้ย
อันนั้นบ่
วันนี้ยายเจี๊ยบมากนั่นทูกูมากนั่น
อืมแล้ว
อืม
มือเดียวกันกับไอ้พลอย
เมื่อวานเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งมันบอกเขาเห็นเขาหุบลงโอ้
อืม
นะ
ย
อืม
มันเจ็บหัวใจจังเลย <laughs> ว่าไปพี่น้องเออ
อืม
อ่ะเจ้าข่อยก็ยังว่าเจ้าข่อยก็ยังไปนำฮะนำหาผัวมือเบิดมือจังไรขึ้นมานี่
อืม
ไปกลับเมียน้อย
นำหาบ่ได้ละก็ฮู้ผัวเก่าให้ คนเดียวเบิ้งเลยนี่อืม
ไปสิไปกินหอดพวกเก่าเด้อบัดนี้
อืม นางคือบ่
อย่าโตดได้
นางคือบ่ตายไปบัดนี้
ผัวพออยู่นางก็ได้กัน
ผัวดาราก็บ่อยู่
บ่ว่าที่ลืมตัว
หวานหวาน
ก็ใครแต่ว่าผัวป้าก็ยังได้มีผัวดาราเฮ้ยเอ้ยกูมือนี่
อืม
ป้า
มันประปองในบ้านบ้านดง กระโดดแค่หนึ่งขำบ้านหนึ่ง
อื
รุ่นน้องไม้คุณจักนะคะ
ม
เขาจะได้อยู่ท้องบ้านไปได้ขำนะ
รุ่นน้องไม้รู้หมดนะคะ
อืม
โอ้ยเจ้าบ่ต้องไปถามไผผู้หญิงกู ดี เอ็น เอ็น ซ้ำ สิริ
โหค่ะขนาดแล้ว
เพิ่นคือสิริ
น้องไม้อยากขึ้นมอไซค์ครับนี่แหละคุณจักบ้าง
<laughs> ถ้าถ้าจะไปส่งหม้องใดจะบูจักซอกซอยจะมาถาม
มะม่วงแล้วก็จะมดสวนแล้วบัด
ยังอยู่โอ้ยทางกับปิดรอบสองอะยังหลาย
เราเด้อ
อืม
ปิดขึ้นมาบ่มอันเป็นรถเป็นรถ
เดี๋ยวจะกินเมิดบาท
เมื่อวานนี่ก็เห็นเบาอ่อยกับซาลอยอยู่แล้วกลางบ้านอยู่ ดำนั่นมันสิเรือบ่เฮ้ย
ขายดิบขายดีนะ
ให้ใจจักสิบ่เพิ่นแน่เบิ่งเฮากินกว่ากว่าคนหมู
โอ้ยแนวมาเพิ่นก็ลวดพุ่นค่ะ
เลือดผู้แล้วอย่ามาตกเฮียเด้จ้าโอ้
เป็นไง มาหมูบ่
เฮ้ยบ่แน่
เห็นอยู่
อืมต้องต้อง
กินบ่มังหมู
กินไม่ได้
เป็นเปอร์
เป็น
ไม่ได้อีกเลย
ไอ้
เราสู
โอ้ย ไปไหนก็
ปิดขึ้นมาบ่มกันชุกบ่
กระทุกตะหวาไว้ยังเลย
เอ้า
มัน
นี่หมากนี่
แล้ว
สุกแล้ว
เป็นตะคัก
มาเอานะเธอนี่
มันสุกแล้ว
เอานะเธอ
แล้วเขาจะแบบ
จะได้ก็ขอบคุณเอื้อยอีก
เอามามาจะมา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 
ขายเลย
ทีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเด้อบัก
มามา
ขอบคุณหลาย
โมอีกแล้วมาอีกแล้วขอบคุณสองวันสาวรัก
หน่อยหนึ่งมาหนึ่ง
วันลักษ์ด้วยนะคะ
จ้า ยินดี
เตอร์นี่โอ้โหปาด
เอาไปแจกเพื่อนน้องๆ
อือฮึ
กินเมิด
หน่อย
โอเคล่ะพี่น้อง
พังแน่เฮ้ย
ฮะ
พังแน่
ทางเปอร์
เพราะไงนกตัวนั้น
อืม
อยากได้หน่วยนึงน้ำอยากไปยูเตอร์
แตงโมนะ
เปอร์
หนูลุงนั่น
เอาหน่อยนี่
ๆอืม
เอา
อืมได้
เออกินแล้ว
เฮ้อโลด
ไม่ได้ก็จะได้หน่วยลง
คำคำไปกวาดบอลเขาเด้ออยู่เหินพุ่น
เปอร์
กวาดบอลเขาอยู่เหิน
กวดบอลเออเอาเอา
เออครับเอามุ่งขึ้น
เอามันลุด
อืม
นั่นเรียกไปจับควันมัน
บอลฮัตตาครับ
ทำเขานอนปูน
ปวดยัง
นอนปูนไม่ได้
มันยังนอนโพ
เอ้ยเขาบอกว่าเขาจะไปเลยเฮ้ยกูอยู่เขาว่าให้เพื่อนหนวกขึ้นมาอยู่อย่าเพื่อนอยากให้กวาดเฮือน
ทำก่อน
อ๋อ
ให้บอกเขา
ให้พญานอกมาอยู่เฮือน
อืมค่ะเดี๋ยวเพิ่นบ่อย่างนอน
ส่วนน้องหมาย
นอนปูนปูนปูนจะไปหา
ตารางเพิ่นอย่างนอนเทิง
พรุ่งนี้เราจะเดินทางและให้น้องหมายเกลือซีมาโลสั้นด้วยนะคะ
หมอ
เขายูเตอร์ให้มาเกิดก็ได้อีหน่อยมันเลี้ยงมาเกิด
เออ เธอก็มาส่องเบิ่งด้วยนะ เบิ่งสวนด้วยนะ
ครับผม
ถ้าอยากได้ของฝากน่ะมักหอยอ่ะ จะเอาอย่างอ่ะ
เอาผู้ตายก็ได้
หาจุ้ยตุ้ยเด้อเอามาฝากคุณจ้า
คือสีม่วนเนาะ
อุ้ยครับ
ไปแบบหลายคนอันปูป่าบุอื้อแล้วก็ดังไฟอุ้ยปิ้งกินอยากไปเด้
อืม อืม เนาะกินแล้วก็ต้นปาดปาด
จะออกไปปิกนิกกันอยู่ทางน้าหมด
กินแล้วก็ต้นปาดปาดเลย
ออนซอนเลยจ้าเบิ่งคลิป
โอเคล่ะพี่น้อง
จ้า
คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ขอบคุณเอ่ยเพิ่นอีกเทื่อเดินจามือ
จ้า พูดหลายๆด้วยจ้า
อื่นฮักก็เดินทางกันแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ถามรายละเอียดแล้วบ่เอื้อว่าเพิ่นสิไปขึ้นรถอยู่ใสเพิ่นสิมารับเอาขึ้นไปขึ้นอยู่ปักช่องบ่เข้าใจ
จ้า
การติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า
จ้า ค่ะ
สบายดีเด้อ